พี่น้องก็จะมาฟักเนาะนี่เลยที่มาของคำว,ว่าลาบเทาฟักฟักให้มันแบบขาดมุ่นออกจากกันเนาะขาดมุ่นมาจะนนะอยเชอรี่ทั่วฟักยาวอันมะเขือขึ้นหอมแดงหอมรวมหัวชิงไข่บึมลงไป กินปลาทูอีหล่ะวมืนอ้ได้เทามาพ,พี่น้องซื้อน้ำพิ่นเพิ้นปลาขายให้เนี่ยเทาเซามา,าบเครื่องเขาก็มีหอยเชลลีหอยเชลีก็ซื้อหวยแต่แนวซื้อแทะมาเขือขึ้นมาแข้งขมนะโอ้ยหาจนตาปีนบุ๊ค <c oughs> มันหาย,ยากพี่น้องเลยมาแข้งขมคนก็บ่ค่อยปลุกตัดทิมบ <c oughs> ดมุ้ยไ่นิยมปุ่มาวลาหายกินเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นที่หนึ่งอยู่ตลาดก็ได้ าก็จะต้มปลาทูใช่เนาะเพื่อป่นใสจแล้วก็นีน่และมะเขือขึ้นแล้วก็ทั่วฟักยาวมาเราจะต้มน้ำปลาแดกเพื่อลวกเทาก่อนแล้วก็เอาปลาทูลงไปทอดปลาแดกปลาทูลงไปต้มนี่เพื่อป่นใช่เนาะปลาวันตัวเดียว อันนี้อันหอยเชอี่อันซื้อนะเพื่นมานเพื่นว่าล้างคันเรียบร้อยแต่ว่าย่านเพื่นเห็ดบ่อสะอาดเราแก้วไปซื้อมาล้างคันเกลือตืม ไม่ใส่เามีมะแขงขมเนี่แหละเสียทีมีบรมีมะแขงข่มันองแสบถ้าบรม,มีมะแขงขมแต่ก่อนนะโอ้ยปูกไว้ได้เงานจะเพยียนเขาเมื่อ้านมาโขแต่กนะ่อนเนาะอันกันอย่างก็โขก็โขกันได้นะแต่ก่อนคู่มือในการยังโขได้แต่กบับโบได้คือแต่ก่อนละ สมัยก่อนอันยืมกันได้พขโข,ขหั่นขอนี้ขอเครื่องปูของฝังคือพวกตะไคร้พวกฟักนู่นนี่นั่นหันะมาขอ้วก็เวลาจะไปซ่อนเนาะไปยืมสวิงไปยืมหั่นพุณนีได้เวลาจะไปนั่นไปนี่ยืมเวลาบุมีมักจกมักเก๊หันนะพี่น้องคนโบราณเออคนสมัยก่อนเขาจะยืมกันได้แต่ว่าคู่มือนี่กะมันบ่ค่อยยักคือเก่าแล้วก็ววบ่ค่อยยืมกันก็นต่างคนต่างมีแล้วแต่ละเงนินะนะ กับยืมกันแล้วกับเกียงใจกันขึ้นหรือว่าสมัยใหม่เนาะมันกับไ่ค่อยยืมกันแล้วนะบ็คือแต่ก่อนนั่นแหละอ่ะนี่ก็มักทัวเนาะสวยใช่ สิมาฟักเนาะนี่แหละที่มาของคําว่าลาบเท่าฟักฟักให้มันแบบขาดมุ่นออกจากกันเนาะขาดมุ่นมาฉันให้มันแบบว่ากินงงายมันจะบวกเป็นเส้นหนะฟักอันเเท้าคืออย่างคือสาลายน้าจืดชนิดหนึง่งไปไปบุกจักเสิร์ทหาด้วยมันเป็นแบบไหนแบบนี้แหละนี่เป็นพืชเนาะ พืดน,น้ําขึ้นมาจากน้ำเป็นคือสาหร่ายพวกสาหร่ายตะกูลสาหร่ายนะพวกนี้นะก็มันมุ่มมมนๆาจารเอาน้ำหอมลวกมาดูพี่น้องอันนี้เขาจะเอาน้ำต้มปลาแดกไปลวก กปลาทูออกไปตำเนาะเทลงแบบนี้เลยเด้อพี่น้องน้ำมันกระแดกลงลวกแบบนี้เออฮะลวกไว้ให้สุกเนาะแลป่นปลาทูใส่ลงไป ก็ใชิป่นปลาทูใส่นะฮอนใส่ปลาดุกใส่กบใส่ปูใส่ปลาแนวใดก็แล้วแต่เฮามักพี่น้องมีปลาเยี่ยก็ใส่อันนั้นแหละมีกบก็ใส่กบมีอย่างก็ใส่อันนั้นเนาะ ก็จะปุงได้แบบนี้นี่เครื่องหอยเชลี่ทั่วฟักยาวอัน,นมะเขือขึ้นหอมแดงหอมรวมหัวชิงไขยบ่มลงไปปุงงระเด็กอีกจังหน่อย เขาคู่อืมจะอีกหนยเป็นจังได้รวมตัวกันแล้วเครื่องไล่หลายเด้พี่น้องไงหมเฮ็ดลาบเทาหรือว่าอันเฮ็ดอันลาบเครื่อหมอน้อยนั่นกันเนาะนั่นก็บ่ได้กินโดดแลด้วนะเขื่อมอน้อยก็ได้หากินง่ายอีกแล้วนั่นก็ได้ แต่กลอนอยู่ในป่าก็หลายอยู่เนาแต่ว่าแจ็คมันอยู่ป่าได้เนาะแล้วแต่ป่าได้ที่มันขึ้นทางก็ไดมันก็ะได้ขึ้นทุกป่าเท่าบุหนดล่ะซ <c oughs> ิมกันพี่นนองอ <c oughs> ืมผุ้เสบแทงผู้ใดเห็นเหรอเห็นหน้ามันได้เนาะ แซ่ม <laughs> หอยมันเหลืออันหนึ่งใส้บดเลยแต่มันโบเพ็ดโอ้ยบดิโซ่พริกอันสดใสเนาะแซ่บแซ่บแซ่บ,บ,บป้าหลายคักท่านปนี่มาได้ี่นองหลายครัร้แซ่บละตักแหงไหมมาโอ้ยเขื่องหลายแหง <laughs> เท่าจะไปใส่เครื่องหลายครับแบบนี้แหละมาเดอพี่น้องมาเดิมมาเด้อเครื่องหลายแหง้งอืมปูเพชรไหมอ่ะอการลุกโดดแม่โดดใส่ก่อนข้าขนาดใส่เครื่องมาก็หลายค่ะแต่มาแค้งขุมย่างเดียวแล้วก่อนปลูกไว้มัน,น,นมันกระดับเพราะว่ามันปลูกหลายปีมันกระเท่า มันก็นตุยไปตุยไปแล้วกะไม่ได้ปลูกไม่หาเบี้ยมันเนี่ยพี่น้องเล้ยสิเก็มดำครับครอบตัวดำไข่แตันชานมนะมันอันตัวขาวอันคนงอง่ะอันก็อนชานมสีมันคือชานมชานมไข่มุกนะพี่น้องไม่รู้จัก่าชานมไข่มุกนะอันแบบนั้นแหละ มาพี่ดองกินกันทุกคู่ทุกคนเลยสำหรับมูลนิธขอตัวลาไปก่อนเนาะเขาก็ไม่คิปหน้าสบายดี